ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ 435
ข้ารู้ว่าหนิงเอ๋อชอบเน่ยหลี แต่ว่าเรื่องนั้นข้าไม่ติดใจอะไรหรอกนะ จากการเดินทางที่ยาวไกลจากโลกใบเล็กมายังดินแดนเศษซากมังกรแห่งนี้ พวกเราได้ประสบพบเจอกับสถานการณ์ความเป็นความตายมามากมาย รวมถึงอนาคตที่มองไม่เห็นอีกด้วย แล้วยังมีอะไรที่จะทำให้พวกเราไม่สามารถปล่อยวางเรื่องนี้ได้อีกล่ะ มีเพียงแค่การให้การสนับสนุนกันและกันเท่านั้น ถึงจะทำให้พวกเราสามารถเดินไปยังเส้นทางของพวกเราต่อได้ และทำให้พวกเราบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ตั้งแต่เด็กเจ้าก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าตลอดมา <laughs> หา อะฮะอะไรกันเนี่ย อ๋อ เย่จือหยุนและก็เสี่ยวหนิงเอ๋อไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับลูกศิษย์ผู้ชายของสำนักอื่นๆเลย และยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าจะมีความขัดแย้งบางอย่างระหว่างพวกเขาด้วย เพราะงั้นพวกเขาถึงไม่ค่อยมีการติดต่อพูดคุยอะไรกันมาก แต่ว่าตอนนี้กลับ ท่านเจ้าสำนัก จือหยุน เจ้าสำนักคนใหม่แห่งสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์เน่ยเหลี่ยบอกว่าตัวเขาเป็นคู่หมั้นของเจ้านะ <laughs> ข้าขอตอบกลับท่านเจ้าสำนัก เขาเป็นคู่หมั้นของข้าจริงๆ หืม จือหยุน นี่เจ้ารู้ถึงความผิดของเจ้าหรือเปล่าฮะ จือหยุนเองไม่ได้จงใจจะปิดบังเรื่องนี้กับท่านเจ้าสำนัก และอยากขอให้ท่านเจ้าสำนักได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย จือหยุน สำนักของพวกเราเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับพวกเจ้าทั้งสองคนเป็นอันดับหนึ่ง จนถึงขั้นที่ว่าข้าตั้งใจจะส่งมอบตำแหน่งเจ้าสำนักคนต่อไปให้กับเจ้า เจ้าเองก็รู้ถึงกฎของสำนักดีนี่นา ถึงแม้ว่าสำนักบันทึกสวงสวรรค์ของพวกเราจะไม่ได้มีกฎห้ามไม่ให้ลูกศิษย์ผู้หญิงของพวกเราไปติดต่อมีปฏิสัมพันธ์กับลูกศิษย์ชายของสำนักอื่นๆ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็มีข้อห้ามเรื่องการแต่งงานนะ ข้าขอโทษ หา ท่านเจ้าสำนักหนานกงที่ท่านพูดมามันมีบางอย่างไม่ถูกต้องนะ จริงอยู่ที่ว่าสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์น่ะได้ทุ่มเทเป็นอย่างมากในการให้การดูแลและก็สนับสนุนพวกเขาทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นพรสวรรค์ที่แอบแฝงอยู่ของพวกเขาทั้งคู่อะ ยังไงแล้วก็จะต้องแสดงออกมาไม่ช้าก็เร็ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการดูแลและก็การสนับสนุนจากสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์ ยังไงแล้วพวกเขาก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่พวกเขาเป็นอยู่ตอนนี้ได้ ใช่แล้ว พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้ฝึกวิทยายุทธของสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์แม้แต่นิดเดียวเลย ในทั้งสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์ไม่มีวิทยายุทธไหนที่จะทรงพลังมากกว่าวิทยายุทธที่พวกเขาฝึกอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งทั้งจือหยุนและก็หนิงเอ๋อก็ได้ให้การสนับสนุนสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์เป็นอย่างมากเลยไม่ใช่หรอ งั้นก็หมายความว่าถ้าเย่จือหยุนหรือว่าเสี่ยวหนิงเอ๋อไม่ได้เป็นเจ้าสำนักคนต่อไปแล้วล่ะก็ <laughs> ท่านเจ้าสำนักอะลังเลแล้วดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะโดนเอาตัวไปแน่ๆ ตามกฎและข้อห้ามของสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์แล้วพวกลูกศิษย์ของสำนักไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงานแม้แต่คนเดียว ถ้าเกิดพวกเขาต้องการแต่งงานจริงๆแล้วก็พวกเขาจะต้องออกจากสำนักไป แล้วด้วยการที่สำนักของพวกเราไม่มีพวกเขา ข้าก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าสำนักคนต่อไป <laughs> มันไม่มีผู้เหมาะสมคนที่สามในทั่วทั้งสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์เลย ท่านเจ้าสำนัก หา ทั้งศิษย์น้องจือหยุนและก็ศิษย์น้องหนิงเอ๋อเนี่ยต่างมีคู่มั่นหมายแล้ว และสำนักของพวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรอย่างเช่นการทำลายการมั่นหมายของพวกเขาได้ ในเมื่อพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้มีความปรารถนาที่จะได้อยู่ในสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์ต่อไป และทำไมท่านถึงไม่ปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระไปซะล่ะ นี่เจ้าเงียบเดี๋ยวนี้นะ อะฮะ ได้ค่ะ ถ้าทั้งเย่จือหยุนและก็เสี่ยวหนิงเอ๋อออกจากสำนักไปแล้วแล้วก็งั้นนางก็จะเป็นผู้ที่เหมาะสมคนต่อไปในการจะได้ตำแหน่งเจ้าสำนักมาครอบครอง แต่ถึงอย่างนั้นซวนหยูก็มีอายุมากกว่า30ปีแล้วและนางยังไปไม่ถึงระดับมังกรแห่งเต๋าเลยด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับเย่จือหยุนและก็เสี่ยวหนิงเอ๋อแล้วนางยังด้อยกว่ามากเลย และยังไม่ต้องพูดถึงว่าซวนหยูเป็นคนที่ขี้อิจฉาด้วย ด้วยความจริงที่ว่านางอยากได้ตำแหน่งเจ้าสำนักมาครอบครองจนตัวสั่น เท่ากับว่านางเป็นผู้ที่มีนิสัยไร้ซึ่งคุณธรรม ถ้าคนแบบนี้ได้กลายเป็นเจ้าสำนักแล้วล่ะก็ พวกเราก็พอจะมองเห็นอนาคตของสำนักได้เลยแหละ ท่านเจ้าสำนักเน่ยท่านจำเป็นจะต้องพาพวกเขาทั้งคู่ไปเลยอย่างนั้นหรอ ท่านช่วยเหลือพวกเขาไว้ให้เราสักคนหนึ่งไม่ได้หรอ เขินจังเลย <laughs> หาเฮ้ย ท่านเจ้าสำนักหนานกง ข้าเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าใครกันที่บอกให้สำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์เนี่ยมีกฎประหลาดๆแบบนี้กันล่ะ ข้าเข้าใจเรื่องที่ท่านทุ่มเทให้กับทั้งจือหยุนและก็หนิงเอ๋อนะ แต่ว่าท่านคงทำได้แค่เพียงบอกลาพวกเขาเท่านั้นแหละ หรือว่าท่านอยากจะขอให้พวกเขาทั้งสองคนกลายเป็นเจ้าสำนักแห่งสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์แล้วก็เป็นโสดไปตลอดชีวิตกันล่ะ นะนี่ท่านเฮ้ย เอออย่าเข้าใจผิดนะ ข้าไม่ได้หมายถึงท่านหรอกท่านเจ้าสำนักหนานกง <laughs> ในชีวิตก่อนของข้าสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์เนี่ยได้ตกต่ำลง หลังจากที่หนานกงเซียนหยินได้ถอนตัวไป นางได้มีคู่รักอยู่ที่โลกภายนอกอยู่แล้ว และก็อยากจะส่งมอบตำแหน่งเจ้าสำนักให้คนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้เดินทางไปยังโลกข้างนอกนั่น เจ้าคิดจะมอบตำแหน่งที่หอมหวาน แต่ต้องอยู่ด้วยความจมทุกข์ทรมานให้กับหนิงเอ๋อหรือว่าจือหยุนอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ นะเนยลี ท่านเจ้าสำนัก เนยลีเป็นคนปากไม่ดีอยู่แล้ว ข้าหวังว่าท่านเจ้าสำนักจะไม่เอาคำพูดของเขามาใส่ใจนะ หลังจากที่ข้าได้มายังสำนักบันทึกแห่งสวงสวรรค์ จือหยุนรู้สึกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จนถึงขนาดที่ท่านมอบโอกาสให้ข้าได้เข้าไปยังพื้นที่ลับเพื่อฝึกวิชาด้วย ถ้าข้าต้องออกไปจากสำนักทั้งแบบนี้แล้วล่ะก็ข้าคงจะรู้สึกแย่ไม่น้อยเลย ฮะอ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ